กอด ขี่รถซาเล้งแจกข้าวให้คนไร้บ้านได้กินทุกวัน ป้าเล็กร้านควันฟืน ขายข้าวในราคา เก้า บาท เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผู้มีรายได้น้อย ได้กินจนอิ่ม น้องกล้า นักเรียนป หนึ่ง แบ่งข้าวเที่ยงจากที่โรงเรียนกลับไปบ้านให้ยายและน้อง คุณคิดว่าเขาทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้พวกเขาได้อิ่ม ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ และได้มีความสุข เพราะความสุขที่มากกว่าการได้รับ คือการให้ ข้าววรรณภพขอบคุณทุกการให้